มีการเรียก เฮ้ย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 ไปเลย เฮ้ยอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวนะเที่ยวแรก3เกียนกว่าเลยอะครั้งแรกในชีวิตของคันนี้เลยนะแล้วมันวิ่งเข้ากันด้วยนะอีกครั้งไฟโตนอีกครั้งมิชลินเนี่ยอะ ไม่แซงกันเหรอ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆยามเย็นนะครับผมตอนนี้มาลงงานน่าจะประมาณ10 กว่าไร่แหละ ของพี่โรจน์นะครับ เดี๋ยวไปเอารถมาช่วยแกอีกคันหนึ่งโทรหาตาหลงไม่รับแกอยู่กับรถไอ้2 คันคันจ่าบอลคันตะลือแต่ตะลืออยู่กับผมนะ เดี๋ยวผมวิ่งไปรับรถอีกคันหนึ่งมาช่วยพี่โอเดี๋ยวให้พี่โอการคณารอครับ เพราะว่าถ้าคันเดียวไม่ทันอยู่แล้วเย็นแล้ว4 โมง 5 โมงแล้วอ่ะ มันมืดก่อนไง มันมืดก่อนมันจะค่ำไง หาตัวช่วยดีกว่าครับ อ๋อมือเดียวด้วย โอ้ <laughs> อ่ะโอเคครับไปลุย ก็นี่นะครับมานี่เทศบาลไม่ใช่เทศบาลที่อบต.ไผ่ขวาง เนี่ยข้าราชการเลิกงานแล้ว นี่ฮะ แล้วเมื่อกี้นี้ผมโทรชวนอาจารย์เอกมาตีหนูด้วยน่าจะมีหนูอะแปลงเนี้ย ไม่เคยพลาดสักครั้งอะครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงที่จ่าบอมอยู่ละ มันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่อะน่าจะประมาณ 4-5 กิโลเมตรนะครับ แล้วเข้าทุ่งไปอีกนิดนึงเดี๋ยวเข้าทุ่งไม่ได้ถ่ายแล้วทางมันเล็กมากนะครับทางมันแคบไง แล้วผมขับมือเดียวเลยมันต้องคอยเปลี่ยนเกียร์นู่นนี่นั่นหยอดหลุมอะไรอย่างเงี้ยก็ดูคร่าวๆนะครับผม ก็นะครับถึงแล้วนะฮะเขาเดินออกมาพอดีผมเลยไม่ต้องเข้าทุ่งไป น่าจะจอดรอเนี่ยรถลากข้าวลุงแผนเนี่ย เฮ้ยจอ พอดีเลย เขาอยู่ตรงนี้2 คันไงเดี๋ยวเราเอาไปคันนึงเดี๋ยวเอาคันน้ำเงินไป เท่าไรราคา 6,000 เท่าไหร่ โอ้ก็ 6,200 เนี่ย 6,190 อ่ะเท่ากันหมดเลยวันนี้ ไปช่างตีเดินออกมาแล้วฮะ
สามเกี้ยนหลด
แบกไป3 เกียร์กว่าแล้วเนี่ย บ้า บรรทุกมากสุดเท่าไหร่นะลุงแผน ไม่เคยเจอบางทีเลยสามนี่3 เกียร์กว่าเนี่ยแตกรายงานแล้วเดี๋ยวเหอะ ยางอ่ะ ใส่ยางตันไปเลย <laughs> ดูนี่โอ้โหมีจลินด้วย แตกรายงานเลยเนี่ยโอ้โห ไปดูที่บ้านเลยอ่ะ อันนี้ <laughs> เทเลย เดี๋ยวไปเกี่ยวอีกครับ เดี๋ยวคันนู้นไป อ๋อ เดี๋ยวก็ได้ข้ามมาไปนะฮะ มาเลยฮะช่างตีขึ้นเทรลเลอร์ครั้งแรกมาเลยตรงมาเลย วางปากเร็ว เนี่ยเล็งในกระจกอะล้อขอบไปอะ แน่เดินขึ้นช้าๆแบบนั้นแหละ แน่ได้ฉากเลย เหยียบเอามาอีกหน่อย มาทางเนี้ยเห็นป่ะล่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะ เออ เอา <laughs> เอายัง เลย เอาแขนเธอขาแน่ๆเอาขายันเก่งไว้ ขอไอ้ตี ขอบใบมาทางนี้เลยเด้เออเนี่ย เออเล็งตรงเลยไม่ต้องดัดแล้วค่อยๆเดิน อย่าหยุดเดินนะเว้ย
ไม่ดีเลย
ฮะ
ไม่ดีเลย แต่ได้ข้าวเกือบข้าวเกียนละขาดถังอ่ะ
อืม
ข้าวกันอ่ะหนักดีอ่ะ ขาดถังพอข้าวเกียนเลย
อืม
ขนาดใส่อุ้มไปเต็มเลยหรือ ขาดหนัก
ปั๊บ มือไม่ <laughs> มือยังไม่นิ่งมือยังไม่นิ่ง
ไม่ใช่มาลองเลย
เอาลงเองลงมาอันตรายกว่าขึ้น
ว่าลง
ไปโอเค เนี่ย มือใหม่ยังไม่เคยเดี๋ยวเคยขึ้นไปก่อน ลงอันตรายกว่าขึ้น ไปเองไปเลยเดี๋ยวมันมีตัวอย่าง <laughs> ลงอันตรายกว่าขึ้นครับเชื่อผม เดี๋ยวนะเที่ยวแรก3 เกียนกว่าเลยอะครั้งแรกในชีวิตของคันนี้เลยนะ ของพี่โรด ของพี่โรดร้าน เออเอาคันนี้ไปเอาคันไอ้นู่นเอาเก็บบ้านคันนู้นน่ะ เอาแล้วมันวิ่งเข้ากันด้วยนะอีกครั้งไฟโตนอีกครั้งมิชลินเนี่ยอะ ไม่แซงกันเหรอ โว้วสายแบกเลยเนี่ยตะแผนนะ เอาเรื่อง โอเคครับเนี่ยเราล่างมาถึงแล้วเนี่ยพี่โอกังคณารอเห็นไหมนี่อยู่หลังป่าเลย มา นี่หลังป้อมบุญเสริม แฟบเอารถลูกน้อยมาพอดีครับ นี่ครับพี่โอเกี่ยวอยู่ เร็ว เขาเกี่ยวหมดป่ะ หมดเหรอ โอเค เกี่ยวหมดครับ
เกี่ยวทัน
ถ้าเกี่ยวทันนะเอาก่อนค่ำมานะก่อนลงสีปิดเหรอ
เอาไว้บนรถได้
อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็ไปขายก่อน
อุ้ยข่าวมันเกลียนแล้วนะ
เดี๋ยวกว่าแล้ว
แล้วอันนี้ก็ไม่ขึ้นไปเกี่ยวเนี่ย
โอ้ขึ้นไปนู่น
อ๋อโอเค
มาเลย
ไปครับยำเย็น มีแค่กี่กระทงเนี่ย 1 2 3 4 5 6กระทงครับ
เออ ก็ว่าไม่มีงานแล้วอ่ะ ว่าไม่มีงานก็จัดไปเลยหน่อย
ฮะ
จัดไปหน่อย
กินอะไรเข้าไปเอ้า โอ้โหเล่นช้างกันไปแล้วนะลือ
ว่าไม่มีงานแล้วอ่ะ แล้วงานมาทีหลังอ่ะ
เละ
เออ
มีหนูไหมแปลงนี้ไม่เคยพลาดนะ
ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
แต่แปลงนี้ไม่เคยพลาดนะมาทีไรได้ทุกทีนะ
เนี่ยนี่แหละเนี่ย
ขึ้นได้ปะเรา
ตรงป่าเลยขึ้นไปเลยได้ตรงนี้นอนได้รอบ
เอาละ เนี่ยเมื่อลกข้าวดีข้าวเด้งแต่ก็พอมีข้าวเหมือนกันนะอันนั้นก็ดูรวงดีเหมือนกันนะครับ โอ้ยพอได้อยู่
จะลงไปในคลองแล้วอ่ะ
มองนั้นๆบอกมองไม่เห็นกันนะแต่ครับเพื่อนเนี่ยพอได้พอดูบนแล้วรวงดีครับเนี่ยรวงมุงกันเลย แหมถ้าไม่มีเด้งนะแจ๋วเลยนะ โอ้พี่โอแล้วโผล่แล้วฮะ ไม่แก่เรา โผล่แล้ว โอ้โหมันมีหญ้าด้วยวะแล้วลือดิ้น อีเด้งหาง ใช่ไหม ไปครับ โอ้กระโดดโผล่แล้วครับ ราคา6,100 6,200ฮะ อ๋อแต่นู้นเหลืองดีนะอันนี้โอเกี่ยว นี่ดูข้าวในคลองอะรวมมาเลอะเลยอะ
ปั้นเลยอ่ะ
เอาแล้วผู้ใหญ่บ้านจะประกาศอะไรครับเนี่ย เป็นไงบ้านนอกบ้านนอกของแท้ชนบทต้องงี้ เชาะ นะ เดี๋ยวพอผู้ใหญ่บ้านเปิดเพลงเสร็จสักน่าจะประมาณสักเพลงหนึ่งนะเดี๋ยวจะพูดพรุ่งนี้นะครับมีนู่นมีนี่อะไรก็ว่าไป นั่นน่ะ โอเคครับพี่โอบอกว่ามีหนูใหญ่วิ่งอยู่นะฮะ อันนี้ผมมาขึ้นกับโอละให้ตะลือขึ้นกับนัน เดี๋ยวเราเกี่ยววนๆไปแล้วค่อยเอาข้าวไปเทก่อนแล้วค่อยมาสโลว์ เยิ้มๆเลยล้มครับ เราชิงเกี่ยวไงราคามันไม่ต่างกันนะมันต่างกัน100 200อะ100ต่างกัน100เดียว สวยๆกับไม่สวยอะ100 150เนี่ย200เต็มที่ครับ เล่นอย่างนี้ดีกว่า น้ำหนักก็ได้ด้วยอะไรก็ได้ด้วยเพราะราคาไม่ไปไงนะฮะ แล้วถ้าเกิดฝนตกทับมาไม่ต้องกินแล้วเนี่ยไม่ต้องกินดีเนี่ย ดีฝนก็ตกใส่ไปหน่อยนะเห็นว่าตอนที่ผมขับไปเอาเทเลอร์ถนนเปียกๆนะแต่ก็มันไม่ได้แฉะไงแต่ก็ อึนๆแต่ข้าวก็ไม่ได้ชื้นไม่ได้อะไรเนี่ย พอได้ โอ เคครับเดี๋ยวไปเทข้าวก่อน เดี๋ยวเราไปรอดูหนูกัน พี่โอบอกว่ามี เห็นมันวิ่งอยู่นะฮะ นี่ครับลุงน้อยบอกว่าให้เอานี่ให้หมดเลย มันลึกไง ลุ่มกับเขา เดี๋ยวเกี่ยวทางล่างขึ้นไปข้างบนเกี่ยวอันลุ่มไปหาดอนฮะ โอเคครับให้พี่โอเทไปก่อน ฮะ โอ้ไม่ฮะ ไม่เล่นเลยไม่กินน้ำอารมณ์ นะฮะนานๆเสร็จอันนู้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวลงช่วยเกี่ยวอันลึกกันให้เสร็จไปก่อนเลย เพราะอันเนี้ยลึก แล้วข้าวดีด้วยนะครับ ดูสิ เอาละครับล่าสุดฝนลงเม็ดอีกแล้ว เนี่ยเริ่มลายๆแล้วเบาะเริ่มเปียก ยังเหลือตั้งหนาเลยจะทันเสร็จเลยค่ะเนี่ย แล้วหนูก็อยู่อันนั้นด้วยนะ ก็จะมาตามเขามาหายบางๆ เอ้ยไล่ไปก่อนไล่ไปก่อนไล่ไปก่อน แหมข้าวก็ไหลดี อ้าวหายไปแล้วฝนหายไปแล้วครับตามเขา โอ้ตะลือก็ไหลดี โอ้ข้าวล้มครับตรงนี้ โอ้เราเคยมาเกี่ยวอันที่มีหนูเลย แหมเดี๋ยวรอไปหนูอันนี้ ไม่รู้ลักออกไปหรือยังนะ ไงค่อยว่ากัน โอเคครับตอนนี้เราจับงานล่าหนูแล้วนะ3-4 รอยแล้วยังไม่มีกระดิก ลักออกไปแล้วมั้ง มีแต่นกเอี่ยง ไปเต้มไปหมด ไปเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวว่ากันถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวบอกนะฮะ เจอจะตีให้ตูดลายเลยอ่ะ นี่ ตีถ่ายตอนไล่ตีให้ทันนะเว้ย
ตรงไหนอะ
ขาวขาวเอาหนูใหญ่สิ
มีการเรียก เฮ้ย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 ไปเลย
เฮ้ยอยู่ในนี้แหละ เฮ้ยเกี่ยวดิ เฮ้ย เกี่ยวนี้แล้ว เฮ้ยเกี่ยวเลยโอ้ยเลิกเลยมันเร็วจังวะ
ก็เลย ปากไปแล้ว ปากนะ ไม่ออกด้วย
โอ้โห
แน่กันนี่แน่เอ้ย เอ้ยกระตืบแม่งเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจอฝ่าตีนไปจะขาด
โคตรเนียนเลย ไม่รู้มันฉลาดแค่ไหนวะมันบอกอะฮะดูดิ เฮ้ย หยุดไปก่อนถ่ายตอนนู้น โอ้ยโคตรมันเลยเพื่อนโอ้โหถ้าช่างตีไม่เจอนะเรียบร้อยโรงเรียนจีนเลย โอ้โหโคตรฉลาดเลยหนูใหญ่มันฉลาดมันชอบแอบอย่างเงี้ย ตีไม่ทันเลยอะ ปุ๊บปุ๊บเลยอะ ไป โอเคครับเดี๋ยวดูอีกว่ามีอีกหรือเปล่าแต่เริ่มจะค่ำแล้วล่ะเย็นจัด ก็พี่โอโผล่แล้วนะเรายืน รออยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวรอขึ้นรถไปเทข้าวกัน จ่าบอมโทรมาเมื่อกี้บอกที่บ้านตกแล้วนุ่นเป็นสายตีบอมบอกที่บ้านตกโคตรหนักเลย แน่นอนอาจจะไม่เสร็จนะครับอาจจะมาถึงเราเพราะดงเศรษฐีกับวัดดานเนี่ยฝั่งเนี้ยแถวแบบเขตติดต่อป้อมเสริมเนี่ยมันไม่ไกลกันมาก ห่างกันสัก5-6 กิโลเมตรใช่ก้อนนี้แหละเนี่ย เจ๊งไอจุกสมั่งมีงานทำทุกวันอีกแล้วโอ้โหไม่ไหว อ่ะ เฮ้ยตีต้องขึ้นไปเขี่ยโอ้มั้งอะดูแล้วหมดว่ะหมดไหมนะเพราะมันข้าวเหมือนไม่ดีเปล่านะ อันนั้นอะ
อาจารย์ทำอะไรเนี่ย
ดูแล้วไม่เสร็จแล้วพี่เอ้ย
ให้มันมาทำไมล่ะ
<laughs> กันจะมาแล้วเนี่ยโลมาแล้ว <laughs> ลุงน้อยมาเอารถขึ้นกันเถอะมันมาเจี้ยกันเด้อ เอาเถอะอย่างน้อยเอาลึกให้พี่ เขาได้ก็ยังดี มามืดเลย เดี๋ยวหกล้อไปเก็บบ้านก่อนเทไม่ได้ฝนตกเฮ้ยตีโอลงมาแล้วมันไม่ได้มองแล้วน่ะ โบมันขึ้นทางนู้นทางมันลม ขึ้นนี่ไม่ได้ ไปแล้ววุ่นวายหน่อย ไม่เห็นแล้วขึ้นโน่นขึ้นโน่นขึ้นโน่น มีทางขึ้นหลายทางขึ้นนู่น เอาเรียบร้อยใส่จอดกลางร่มก่อน เนี่ยเรียบร้อยตกเยอะซะด้วยแรงด้วยแป๊บเดียวถึงเลยนะแป๊บเดียวจริงๆบอมโทรมาบอกแป๊บเดียวถึงเลย ดูนะกลางร่มหมดแล้ว โอ้โหเนี่ยครับฝนตกเยอะมากยังเทข้าวไม่ได้เลย ดูโดนขาวไปหมด เละเลยอะ เปิดแล้ว เราจะได้ใช่มั้งเนี่ย โทรรถลากเขามา เจ๊ง <laughs> มีงานทุกวันเลย น้ำขังล่มเลยไงเดี๋ยวเขามาใส่แล้ว
ร่มมึงก็รั่ว
<laughs>
สายลงนี่หมด
ดีก็ไม่กลาง
โอ้แล้วถังมันรางดินใส่
เขากำลังหกล้อกำลังมา เขากำลังมา โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวขวางการจราจรก่อนเลยแล้วกัน เทข้าวไปก่อน เปียกกันทั่วหน้าฮะ ชื่นใจกันเป็นแถบๆ โอเคให้นานๆเทไปก่อน โน่นมาแก่อยู่ล่างฮะ ปาก ต้นตะขบไปนู่น สดชื่นเลยครับวันนี้ แหมนัวกันเลยเนี่ยครับเมื่อนเป็นไง บรรยากาศการทำงานเห็นป่ะมันเป็นอย่างนี้แหละนี่เสร็จมั่งไม่เสร็จมั่งยากมั่งง่ายมั่ง ตีหนูมั่งอะไรไม่รู้มั่วไปหมดเนี่ยผมก็ทำงานกันแบบเนี้ย มันก็สนุกดี โดนฝนมั่งอะไรมั่งมีงานทำทุกวันเลยฮะ เพราะมาซ้ำฝนตก <laughs> โอเคครับเทเสร็จไปคันหนึ่งแล้วไปเดี๋ยวแม่แก่เราขึ้นมา เละหมดเลย <laughs> ข้าวก็พอได้นะพี่ ดีกว่าทุกครั้งนะ
ดีกว่า
มาแล้วคือสบาย ทะลุป่ามาเลย มาเลยโอ้ เฮ้ยระวังกระบองมีอะไรในตอในป่าเปล่าเฮ้ยเบียดงี้ไหมโอ้ มาเลย มอไซค์หยุดก่อน ไปเลยเดินขึ้นไปนู่นเลยไปหมุนเทท้ายรถเลย ยาวเลย ไปหมุนนู่นเลย เดี๋ยวคันนี้ไปขึ้นคันตะลงไป โอ้เละเทะเลย โอเคครับ ฮะ เดินหน้าไปเทเลยจอดกลางถนนไปเลย ไปครับโอเทข้าวก่อน ขวางการจราจรนิดหน่อยนะฮะขออภัยนะมาณที่นี้ด้วยนะครับพื้นที่จำกัดจริงๆนะครับลูกพี่ อุ้มหนึ่งเหลือพอได้ครับ ไปแล้วเดี๋ยวรถนะครับเขามุดใต้ท่อได้ครับ พอดีพอดีครับไปได้เลย ไปเลย ไปเลยพี่ มีคันหนึ่ง เลย ไปสบาย แหม ไปก็โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ประมาณนี้เนี่ยไม่เสร็จเดี๋ยวมาซ้ำนู่นแล้วนั่นขึ้นเสร็จแล้วนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนผมเสมอมานะฮะ ผมครับผมอ๋อแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามกานชาวนา พา Seed x.1 แฟนเพจด้วยนะครับผมที่ Facebook โอเคครับผมครับผม